เดลิมิเร่อร์ออนไลน์ปลายด้ามขวานชานชายแดนใต้ก้าวทุกที่ทุกแห่งสามสอสี่ยุคใหม่ สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมองสามขอเข้าใจเข้าถึงเข้าไปมีส่วนร่วมสามรอรู้คนรู้งานรู้พื้นที่สามกอก่อกันแก่สามต่อตามต่างแตกสามถนนทุกคนทุกพื้นที่ ถูกเวลาสามพอพัฒนาคนพัฒนางานพัฒนาความคิดสามดอด้านแผนงานด้านการบริหารด้านปฏิบัติงานเดลิมิเร่อร์ออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ร่วมพลังขับเคลื่อนในมิติต่างๆเพื่อชาวประชาซอฟต์พาวเวอร์ประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเดลิมิเร่อร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ สื่อยุคใหม่สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมองสู่ชายแดนใต้
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ สปายค่ะ นางสาวรุจิรดาวงแก้ว ประธานเยาวชนต้นกล้าพันธุ์ใหม่ชายแดนใต้ค่ะ องค์กรเยาวชนจิตสาธารณะระดับตำบลชายแดนใต้ค่ะ ในนามของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ สปายอยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆ เด็กและเยาวชนทุกคนนะคะสำนึกรักบ้านเกิดโดยการคิดและพัฒนาต่อยอด นวัตกรรมใหม่ๆ ที่สามารถส่งต่อความเป็นชุมชน ความเป็นตัวตนของบ้านเกิดเราเอง อยากให้ทุกคนร่วมกันเป็นนักสื่อสารสันติภาพสร้างความสันติสุขให้กับพื้นที่บ้านเราเองค่ะ ในวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
เดลิมิเร่อร์ปลายด้ามขวานชวนพาพบกับนางสาวรุจิรดาวงแก้ว ประธานกลุ่มต้นกล้าพันธุ์ใหม่ชายแดนใต้นักสื่อความหมายท้องถิ่นต้นกล้าพันธุ์ใหม่ขายแดนใต้เพื่อสร้างเรื่องราวของบุคคลและชุมชนให้เชื่อมต่อกับการท่องเที่ยวการสื่อสารสร้างสันติภาพในรูปแบบต่างๆรวมไปถึงการสร้างการมีส่วนร่วมของกลุ่มเยาวชนทั้งพุทธและมุสลิมเปิดพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ Comfort Zone คนทุกวัยสามารถมานั่งพูดคุยร่วมกันได้นางสาวรุจิรดาวงแก้วนักศึกษาชั้นปีที่สองสาขานวัตกรรมการพัฒนาชุมชนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ประธานกลุ่มต้นกล้าพันธุ์ใหม่ชายแดนใต้ได้กล่าวว่าตนและคณะทำงานรวมถึงสมาชิกของกลุ่มต้นกล้าต้องการสื่อสารให้กับชุมชนเพื่อสอร้างเรื่องราวของบุคคลและชุมชนให้เชื่อมต่อกับการท่องเที่ยวเพราะมองว่าเรื่ององค์ราวของท้องถิ่นเป็นเสน่ห์ของการท่องเที่ยวในชุมชนจึงชวนเพื่อนๆร่วมกันสร้างการมีส่วนร่วมสอบถามพูดคุยเรียนรู้จากพี่ๆทีมสื่อที่เข้ามาช่วยเหลือในการสื่อสารอาศัยหลักในการทำงานคิดถ่ายใช้สร้างสรรค์พวกเราพยายามเรียนรู้รวบรวมข้อมูลเส้นทางการท่องเที่ยวในชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้คนรู้จักชุมชนมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ได้จากการจัดเก็บข้อมูลในการลงพื้นที่พบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงคิดและมองว่าท่องเที่ยวชุมชนเป็นงานที่ภาครัฐเป็นคนกำหนดขึ้นเป็นเพียงอาชีพเสริมยังขาดแรงขับเคลื่อนและแรงบันดาลใจของชาวบ้านและประชาชนในชุมชนจึงอยากให้เยาวชนทั้งพุทธและมุสลิมระวมกันเป็นพลังในการขับเคลื่อนสื่อสารข้อมูลชุมชนให้ไปสู่นักท่องเที่ยวไม่เพียงแต่พื้นที่ตำบลตาชีแต่พวกเราจะพยายามร่วมกันขยับพื้นที่ชุมชนของเพื่อนแต่ละคนไปด้วยกันการสื่อสารที่เล่าเรื่องออกมาตรงๆอาจไม่มีจุดเด่นจึงพยายามถ่ายทอดเรื่องราวออกมาในรูปแบบต่างๆรวบรวม ข้อมูลชุมชนประวัติความเป็นมาตำนานนิทานปรำปราคติชาวบ้านประเพณีความเชื่อพิธีกรรมวัฒนธรรมไปจนถึงเรื่องของอาชีพความเป็นอยู่สินค้าที่จำหน่ายอาหารพื้นถิ่นขนมสมุนไพรงานฝีมือสิ่งต่างๆมากมายที่ล้วนแต่เป็นทุนชุมชนเราต้องช่วยกันสร้างฐานคิดให้กับคนในชุมชนว่าชาวบ้านทุกคนเป็นเจ้าของทรัพยากรและเป็นผู้มีส่วนได้เสียจากการท่องเที่ยวโดยการนำเอาทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตรวมถึงวิธีการผลิตการทำงานของคนในชุมชนมาเป็นต้นทุนเราต้องร่วมกัน ทำให้ชุมชนเป็นผู้จัดการท่องเที่ยวในชุมชนด้วยตัวของชุมชนเองการเป็นนักสื่อความหมายชุมชนก็คล้ายกับการเป็นมัคคุเทศก์ให้กับชุมชนพวกเราไม่ได้ทำเพื่อรายได้แต่พวกเราต้องการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สื่อความมาเป็นชุมชนให้กับแขกผู้มาเยี่ยมเยือนประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเดลิมิเร่อร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่สะท้อนทุกมุมมองสู่ชายแดนใต้